ค่ะบอสโน๊ตไลฟ์สดเปิดใจหลังจากมีคอมเมนต์ต่างๆนานาจากกระแสดราม่าจาก FC ว่าเอ้ยบอสโน๊ตหรือว่าบอสบิ๊กเป็นกิ๊กกับบอสโน๊ตหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือบอสโน๊ตอะเขาก็คือมีแฟนอยู่แล้วนะคะก็คือคุณหมอกรวินนะเสร็จแล้วทีนี้ชาวเน็ตก็ต่างสงสัยกันไปต่างๆนานาเพราะว่ามันมีประเด็นหลายสิ่งหลายอย่างนะคะอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่บอสโน๊ตกับบอสบิ๊กเนี่ยคือสร้างขึ้นมาเพื่อความเฮฮาสนุกสนานนะคะแต่ว่าบอสโน๊ตก็ออกมาไลฟ์สดนะคะทุกคนซึ่งข้อความในไลฟ์สดนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเจี๊ยบจะเล่าให้ฟังเด้อส่วนการที่บอสบิ๊กเนี่ยก็ไลฟ์สดในช่องต่อต่อเหมือนกัน นะคะ แล้ว ประเด็นที่คนว่าเฮ้ยเป็นกิ๊กกันหรือเปล่าเนี่ยบอสโน๊ตก็ได้ออกมาพูดนะคะว่าเฮ้ยบอสบิ๊กอ่ะเขาเป็นคนในศีลในธรรมนะ ไม่อย่างนั้นงานการเขาจะเจริญก้าวหน้าขนาดนี้เหรอเขาเป็นคนกินในศีลในธรรมนะแล้วก็บอสโน๊ตนะคะก็ได้ออกมาไลฟ์สดใน Facebook Profile ส่วนตัวย้ำตอกย้ำอีกค่ะว่า บอสโน๊ตนะ คือเขา คู่ของเขาอ่ะคือคุณหมอกรวินนะคะเขาบอกว่าเขาจะใช้ชีวิตในส่วนของ ท้ายที่สุดเนี่ยก็คือหมอกรวินนะคะเพราะว่าเขารักกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วหมอกรวินก็เข้าใจนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบอสโน๊ตเนี่ยแกก็บอกว่าเขาน่ะผ่านมาหมดแล้วความสุขความทุกข์สุขมากทุกข์มากเขาผ่านมาหมดแล้วนะเคยมีเมียเขาก็เคยมีเมียมา5 คนแล้วบอสโน๊ตกล่าวนะคะ ซึ่งบอสโน๊ตก็ได้ไลฟ์สดต่ออีกว่าความสัมพันธ์แบบฉันผัวเมียเนี่ยก็คือมีให้แค่หมอกรวินนะคะขอเป็นท้ายที่สุดแล้วสำหรับชีวิตนี้นะคะทุกคนซึ่ง บอสโน๊ตบอกว่าบอสโน๊ตเนี่ยขอเป็น safe zone ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอดูความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ขอเป็นพี่ชายที่แสนดีนะให้กับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีความหวังดีให้ต่อกันแล้วก็มีความดีทำความดีให้ต่อกันค่ะ ซึ่งถ้าบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะไปมีครอบครัวจะไปมีความรักคือบอสโน๊ตเนี่ยจะยินดีด้วยมากๆเลยอยากให้น้องชายมีความสุขอย่างนี้ค่ะอันนี้คือความปรารถนาดีจากบอสโน๊ตที่มอบให้กับบอสบิ๊กนะคะซึ่ง FC ก็เข้าไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดต่างๆนานาบอกว่าอู้รักบอสโน๊ตนะ บอสโน๊ตของแท้นะบอสโน๊ตมีความจริงใจที่แท้ true นะคะบางคนก็ไปคอมเมนต์ว่าอุ้ยข่อยเข้าใจผิดมาแต่โดนพะนะ นะคะทุกคนให้เข้าใจในส่วนของตรงนี้ด้วยเพราะว่าบอสโน๊ตออกมาชี้แจงแล้วเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งคือทั้งคู่นั้นก็แบบ คือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ บอสโน๊ตกับบอสบิ๊กเนาะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณ FC นะคะ ที่มาตามเผือกเรื่องชาวบ้านเหมือนกันเด้อ ข่อยกะขอเวลาสิไปตามเผือกเรื่องชาวบ้านมาเว้าให้ซุมเจ้าฟังเด้อจ้า มีอะไรที่ให้ปรับปรุงแก้ไขก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ